งานกุดเวียดกุดจีนแจกอั่งเปาเลือกเอาหนึ่งอันเขาใจดีให้ชิมเยอะมากเลยเขามีเชิดสิงโตด้วยเห็นฉันไหมฉันอยากเป็นโตอินฉันมีบุญได้ใส่ละ สบายดีจ้า ฉันแอบเป็นคนจีนนะคะมาหาอั่งเปาแถวนี้ตอนนี้ฉันอยู่ที่ศูนย์วางแสดงสินค้าไอเทคตึกเก่าเขามีจัดงานกุดเวียดกุดจีนก็คล้ายๆเนาะเวียดนามกับจีนก็คล้ายๆกันใครบ่มีเสื้อสายจีนก็ต้องเป็นห่วงจ้าเหมือนฉันนี่แอบเอาคือจะมีไข่แจกอั่งเปาด้านในตามโตอินมานะคะวันนี้ฉันมาเป็นโตอินหนึ่งวันเห็นเขาบอกว่ามีเชิดสิงโตด้วยฉันตื่นเต้นมากเออเนี่ยสิงโตมีทุกสีสบายดีจุเจ้า จุเจ้าเขามีเชิดสิงโตด้วยโคตรชอบอะเห็นฉันไหมเชิดทุกวันนะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เดือนหนึ่งถึงวันที่หนึ่งเดือนสองปีสองพันยี่สิบหกนี้จับฉลากเหรอฉันอยากให้มันมีสอยดาวอะที่แบบว่าหยิบปุ๊บแล้วได้เบอร์ได้เบอร์เสร็จไปจับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเหรอเขาเรียกสอยดาวเธอดูดิแค่เธอมาถ่ายรูปเช็คอินก็คุ้มแล้วนะน่ารักไหม
甜蜜蜜，你笑得甜蜜蜜，
ทำไมรอบนี้เขาจัดลานแบบกว้างมากเลยนะต้อนรับกุดจีนแบบครอบครัวน่ะพาเด็กพาลูกพาหลานมามาเธอปีนี้ปีมาเขาบอกให้ขับสีทองรถสปอร์ตนะคะฉันซื้อมาเองว้าวเธออยากเล่นนะดิอยากเล่นนะดิอยากเล่นเฮ้ยสนุก
好像。
ชินเจียยุยชินนี่หัวชัยโซนของขายก็มีนะมันมีประมาณนี้เลยจ้าเจ้ามันมีแบบของลาวผ้าไหมกางเกงยีนก็คือแสนนึงจ้าสำนักพิมพ์นิทานเด็กน้อยก็มีแล้วเด็กน้อยนั่งเล่นกันตรงนั้นสบายดีเล่นด้วยได้ไหมอะไม่มีเพื่อนอะได้หรอน่ารักนะน้องอะตาโตมากเลยน้องเป็นคนลาวอะว่าวลาวได้ปะว่าวให้ฟังหน่อยหลงเป่า เคยฟังไหมเพลงนี้แม่หนูอยู่ไหนแม่หนูไม่อยู่จะจับตัวไปแล้วนะเอาแม่อยู่นานโอเคโอเคไปแล้วนะขอบใจที่เล่นเป็นเพื่อนตีมือหนึ่งที จะจะจะไปไปแจกอั่งเปาเด็กๆกันน้องเมื่อกี้น่ารักดีอะแจกอั่งเปาเลือกเอาหนึ่งอัน
ขอบใจก่อน
ซินเจียยุยชินเนียหัวชายสบายดีจุ๊เจ้า
สบายดีจ้า
เอาน้องคนนี้ยังไม่ได้มีเหลือไหมสบายดีกุดจีนก็ต้องมีผลไม้ไหว้บรรพบุรุษแมนบอกมีผลไม้ขายนะจ๊ะมีทุกอย่างเลยที่เธอจะไหว้สาลีทองส้มเสริมแอปเปิลทับทิมทองฉันเห็นว่าคนจีนมักใช้ผลไม้อย่างนี้นะแต่ฉันจะเอาไปไหว้ตัวเองนะถวายตัวเองจ้ะหมายถึงผลไม้ถวายฉันเลิศอันนี้อย่างเธอของมักฉันสมัยวัยเด็กมันคือมะพร้าวแก้วคนจีนชอบไม่มีให้ชิมเหรอคะ มีเขาบอกมีถ้าสมมติลูกค้ามาขอชิมนี่ให้ชิมไหมคะ เธอมาขอชิมกันเยอะๆนะด้านได้ไอโอถ้าอร่อยเราค่อยซื้อไงเขาใจดีให้ชิมเยอะมากเลยสีเหลืองสีเหลืองปีมาให้กินสีทองเยอะๆเธอจะได้รวย อืมขอให้รวยขอให้รวยอืมมันจะหวานแล้วก็แบบนัวความมะพร้าวหอมขึ้นจมูกเลยอะถุงเท่าไหร่คะสี่สิบหวะที่เขาแถมมาคือเท่าถุงหนึ่งของฉันที่ฉันจะซื้อนี่โซนเครื่องใช้ไฟฟ้าจ้ามีทุกอย่างเลยกระทงกระทะทีฟาวว้าวอันนี้น้ำร้อนใช่ไหมอุ้ยที่บ้านฉันชอบมีอันนี้เพราะว่าอากาศแห้งแห้งทีไรเป็นภูมิแพ้จ ทุกทีเลย อันนี้ช่วยได้ อันนี้เครื่องดักยุง ดักได้จริงไหมคะ ดักได้จริง มันบอกไม่รู้นะ ฉันไม่เคยลอง ใครเคยลองแล้วมาบอกหน่อย มีร้านกาแฟด้วย ไปไหนคะ ยกนี้เหรอ จะมากินด้วยซะหน่อย เจ้าของร้านกาแฟยกข้าวหนีฉันมาเพื่อฉันมากินตัวเป็นไงคะ กินข้าวแซ่บบ่อิ่มหรือยัง
แซ่บครับอิ่มแล้วครับ
หมดตั้งข้าวเด้อลูกค้าบอกข้าวเด้
แม่
มีอย่างแนะนำบ่
อร่อยทุกเมนู
คนไทยเหรอ
ลาว
พูดภาษาไทยโฉกมากเลย
เล่นเกมเยอะ
เล่นเกมกับผู้สาวเยอะ อุ้ยเหมือนไอ้บ่าวบางคนอยู่หลังกล้องเลยเธอ เล่นกับเกมวันๆ
มั่ว
แล้วไงต่อคะ โอ้เท่มากเลย ชิมได้เลยวะ
ชิมได้เลย
ประหยัดรักโลกวะเลยมือหลอด
บางคนก็จะมา ไง
อ๋อ โอเคเขารักโลก
ยก
ดีแล้วฉันก็รักโลกคือกัน ไอ้รัก TikTok เด้อ TikTok อืมหอมมาก มันไม่ค่อยเข้มเนาะใครที่กินกาแฟลาวบ่ไหวก็คือมาลองร้านนี้ก่อนเพราะว่ากาแฟลาวเข้มมาก อันนี้ดี อันนี้เลิศอันนี้นัว
ดูคำคมที่ป้ายดิลองอ่านดู
รสกาแฟลาว กาแฟที่กินแล้ว เขาจะกลับมา กลับมาบอกว่ายอมรับความจริงได้แล้ว คนเก่าบอกกลับมาลอกกินแล้วเธอมีสติทันทีเพิ่นบอกใครอ่านนี่ร้องไห้ได้นะคะ
กินแล้วจะได้ตาสว่าง
ซ้ำเติมเข้าไปอีกเมื่อกี้ฉันยังเบาๆ ขอสามช็อตให้ติ่งหน่อยค่ะ จะได้ตาสว่างไง คนเก่าไม่กลับมาแล้ว อันนี้แก้วไอ้โม่งนะ มันจะชิมกาแฟครั้งแรกเธอ เดี๋ยวขอชิมนิดนึงได้ปะเทสให้ อู้ระวังใจสั่นนะ คนเก่าไม่กลับมานะลองชิมดิ ครั้งแรกของมันอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ไม่หวานมากแล้วก็นวลๆ กินได้ปะ
ได้ได้
กินได้เฉย ใจสั่นเนี่ย ตัดคลิปเพื่อฉันมาได้ ฉันจะ
เรียกกันเนาะ
เดี๋ยวฉันจะขึ้นให้ว่าเขามาเชิดสิงโตกันกี่โมงบ้างนะคะ ตามนี้เลย ติ๊ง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 มาแวะเอาดวงเอาลาภจ้า ปีชงไข่ปีนี้ก็อย่าลืมมา มากอบโกยพร้อมกันเด้อบ๊ายบายจ้า วันนี้ฉันมาแบบสไตล์จีน ฉันอยากเป็นโตอิน ฉันมีบุญได้ใส่ละ